สาธุค่ะทุกคนบอกเลยใครที่อยากชีวิตดีขึ้นในปีใหม่นี้นะคะ ใครที่ดวงตกมาชีวิตติดขัดมาในปีที่แล้วนะคะ รู้สึกลำบากมามากมายเหลือเกินนะคะทำไมเราช่วยเหลือคนไปนะคะแล้วรู้สึกว่าทำดีไม่ได้ดีใครที่รู้สึกท้อแท้มานะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มปีหน้าอยากชีวิตดีขึ้น ให้เราทำบุญใหญ่ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่นะคะ ทุกคนรับรองว่าชีวิตดีเป็นขาขึ้นไม่มีวันอับจนแน่นอนค่ะ อย่างแรกให้ล้างเท้าบิดามารดานะคะ ล้างเท้าแล้วเอาน้ำนั้นนำมาอาบเลยนะคะ เป็นการขอขมากรรมท่านค่ะ ส่วนใครที่พ่อแม่เสียไปแล้วนะคะ ให้นำเงินนะคะ ใส่ซองสีขาวค่ะ แล้วก็เอาไปทำบุญถวายพระนะคะ และให้พระสวดมนต์ให้เราค่ะ แล้วก็ไปกรวดน้ำให้ท่านนะคะ และที่สำคัญค่ะในปีใหม่นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ พระอาจารย์ของบ้านโคตรรวยนะคะ จะมีการตักบาตรพระ หกสิบ รูปด้วยกันนะคะ ทุกคนแล้วก็มีการจุดเทียนแล้วก็สวดสืบชะตานะคะ ใครที่อยากชีวิตดีขึ้นทำก่อนปีใหม่นะคะ เป็นบุญใหญ่เลยค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ของบ้านโคตรรวยด้วยค่ะ ใครที่อยากฝากรายชื่อรายบุคคลพระอาจารย์ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์เยอะมากๆเลยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จ ใครอยากร่วมบุญใหญ่นี้อยากเข้าพิธีเหมือนได้ไปเองเลยมีการฝากชื่อรายบุคคลนะคะทำให้แบบสวดให้เลยค่ะ สืบชะตาเสริมการเงินวาสนาเศรษฐีนะคะทำให้ชีวิตมีบารมีมีเงินมีทองเข้ามาแบบปาฏิหาริย์เหมือนมีครูบาอาจารย์หนุนดวงเสริมดวงให้เราตลอด ใครอยากมาร่วมเองก็ได้นะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนใครอยากฝากรายชื่อรายบุคคลออนไลน์นี้นะคะ สามารถทักแอดมินบ้านโครวยได้เลยค่ะ สาธุค่ะ